ถ้าพจน์ที่ห้าและพจน์ที่สิบของลำดับเลขคณิตเป็นสิบสี่และยี่สิบเก้าตามลำดับ และพจน์ที่เก้าสิบเก้ามีค่าเท่าใด ข้อนี้นะครับลำดับเลขคณิตสูตรมันคือ a n เท่ากับ a หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d ผมก็จะแทนค่าที่ a สิบก่อนแล้วกัน a สิบก็จะมีค่าเท่ากับ a หนึ่งบวก เก้า d นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเก้า แล้วก็ a ห้าเนี่ย a ห้าก็คือ a หนึ่งบวก สี่ d ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบสี่ นะครับ ผมก็จะเอา a สิบกับ a ห้ามาลบกัน a สิบลบ a ห้าเพื่อที่จะหา d ออกนะครับ ลบกันแล้ว a หนึ่งกับ a หนึ่งหายไป ก็จะเหลือ เก้า d ลบ สี่ d ซึ่งมีค่าเท่ากับ ห้า d นะครับ a สิบลบ a ห้าเนี่ย ก็คือ ยี่สิบเก้าลบสิบสี่ ก็คือ สิบห้า นะครับ สิบห้าเท่ากับ ห้า d แสดงว่า d ก็คือ สาม ก็แทนค่ากลับไป สมมุติว่าแทนที่ a ห้านะครับ a ห้าเนี่ย เท่ากับ a หนึ่งบวก สี่ d คือ สาม นะครับ ก็แทนค่าไป a ห้าก็คือ สิบสี่ เท่ากับ a หนึ่ง สี่คูณสามก็คือ สิบสอง นะครับ แสดงว่า a หนึ่งมีค่าเท่ากับ สอง เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าพจน์ที่ เก้าสิบเก้า มีค่าเท่าไหร่ ก็คือ a เก้าสิบเก้า นะครับ แทนค่าไปก็คือ a หนึ่งบวก เก้าสิบแปด d a หนึ่งก็คือ สอง บวก เก้าสิบแปด d นะครับก็คือ สาม ก็จะมองเป็น สอง บวก เก้าสิบแปด นะครับ คือ หนึ่งร้อยลบสอง ที่คูณกับ สาม ก็กลายเป็น สอง บวก เอา สาม คูณเข้าไปกลายเป็น สามร้อย ลบหก ก็มีค่าเท่ากับ สามร้อย สองลบหกก็คือลบสี่นะครับ สามร้อยลบสี่ก็มีค่าเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบหก นะครับ ข้อนี้ตอบ สองร้อยเก้าสิบหก